ถึงตอนนี้สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปง.ต้องแสดงศักยภาพของตัวเองออกมาอย่าให้ใครครหาอำนาจมีล้นฟ้าแต่กลับตั้งท่ากล้ากล้ากลัวกลัวเหมือนจะเป็นมวยล้มต้มคนดู กว่าจะตัดสินใจยึดทรัพย์สินของบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานก็เกิดความเสียหายเพราะทรัพย์สินส่วนใหญ่ถูกยักย้ายถ่ายเทไปแล้วตอนนี้หน่วยงานต่างๆพร้อมใจกันช่วยกันเก็บกวาดบิ๊กโจ๊กที่เนื้อตัวเลอะเทอะเปรอะเปื้อนไปด้วยข้อกล่าวหารับเงินส่วยพนันและฟอกเงิน ทั้งดิ้นทั้งอาละวาดอย่างไร เมื่อแต่ละส่วนยึดความถูกต้องเป็นหลักบิ๊กโจ๊กก็ได้แต่ถีบพลางถอยพลางแทบไม่มีที่ยืนแล้ว เหลือแต่ปปง.และก็ปปช.สองหน่วยงานชื่อคล้ายๆกันนี่แหละ ที่สังคมจับตาดูอยู่เพราะที่ผ่านมาทำงานแบบอืดอาดยืดยาดมีอาการกล้ากล้ากลัวกลัวบิ๊กโจ๊กหรืออาจถึงขั้นตั้งท่าช่วยเหลือบิ๊กโจ๊กเลยด้วยซ้ำนายเทพสุบวรโชติดาราเลขาธิการปปง.โดนครหานินทานหนักมากเป็นหัวหน้าองค์กรแท้ๆ กลับไม่ยักทำตัวเป็นตัวอย่างให้ลูกน้องไม่ค่อยเต็มใจจะเป็นหัวหมู่ทะลวงฟันบิ๊กโจ๊ก การดำเนินงานเลยเชื่องช้าเป็นเต่าคลานด้วยข้ออ้างให้ความเป็นธรรมทุกฝ่าย ในที่สุดพอลงมือก็ช้าจนเกิดความเสียหาย เมื่อยึดทรัพย์บิ๊กโจ๊กและเมียไม่ทันการ จากยอดทรัพย์สินที่ต้องอายัดยึดไว้กว่าสิบล้านบาท ไปไปมามาเหลือแค่เศษเงิน สี่แสนแปดหมื่น บาทเท่านั้น ที่ปปง.ยึดไว้ได้ ทรัพย์สินดังกล่าวเป็นเงินเวนคืนกรมธรรม์ประกันชีวิตซึ่งบิ๊กโจ๊กกับมาดามกุ๊กดร.สิรินัดดาซื้อไว้อย่างเวอร์วัง แต่ตำรวจสืบพบเส้นเงินที่ชี้ชัดว่าเงินที่เอามาซื้อกรมธรรม์เหล่านั้นดันมาจากบัญชีม้าของเว็บพนัน ความลีลาท่ามากของนายเทพสุนำมาสู่การโยกย้ายทรัพย์สินโดยบิ๊กโจ๊กกับเมียเวนคืนกรมธรรม์เหล่านั้นกลับไปเรียบร้อยแล้วเหลือทิ้งค้างท่อไว้ให้ยึดแค่ สี่แสนแปดหมื่น บาท อย่างไรก็ตามแม้ปปง.จะยึดทรัพย์สินไว้ได้นิดๆหน่อยๆแต่มันก็ช่วยยืนยันพฤติกรรมของบิ๊กโจ๊กได้อยู่ดีเบื้องหลังของความงุ่มง่ามล่าช้าของปปง.เป็นฝีมือของปปง.นอกแถวบางคนไปร่วมให้คำแนะนำบิ๊กโจ๊ก จนมีหนังสือจากบิ๊กโจ๊กร้องขอความเป็นธรรมอ้างความเป็นนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ยืนยันว่าจะไม่มีการยักย้ายถ่ายโอนทรัพย์สินกรมธรรม์ประกันชีวิตที่โดนตรวจสอบแต่คล้อยหลังหนังสือดังกล่าวมีการเวนคืนกรมธรรม์อย่างเร่งด่วนดึงเงินนับสิบล้านกลับไปแล้วย้ายต่อไปบัญชีอื่นเป็นทอดๆนอกจากปปง.นอกแถวที่ไปสมคบกับบิ๊กโจ๊กอีกตัวปัญหาก็คือหัวแถวของปปง.เอง เพราะหัวแถวที่ว่าดันไปมีเรื่องถูกร้องเรียนคดีคาอยู่ในปปช.
ซึ่งปปชนั้นเป็นเขตอิทธิพลของบิ๊กโจ๊กแบบว่าคุยกันรู้เรื่องจึงมีดีลลับเกิดขึ้นโดยจะมีการช่วยวิ่งเต้นกับทางปปชให้แลกเปลี่ยนกับทางหัวแถวปปงจะต้องช่วยดูคดียึดทรัพย์ให้ด้วย จึงเป็นที่มาของวาระการประชุมของปปงที่แบบว่าประชุมกันไปประชุมกันมาแต่ไม่ขยับลงดาบ กว่าจะตัดสินใจลงมืออายัดทรัพย์บิ๊กโจ๊กก็เพราะหมดข้ออ้างสุดจะเตะถ่วงต่อไปได้ไหวแล้วอย่างไรก็ตามยังมีงานที่ต้องทำต่ออีกของปปงคือการให้ส่วนคดีอาญาฟอกเงินร้องทุกข์กล่าวโทษคดีอาญาฐานฟอกเงินกับผู้ต้องหาที่เวนคืนกรมธรรม์ไปเพราะเงินต้นน้ำที่มาซื้อกรมธรรม์เป็นเงินสกปรก ใครมาเวนคืนกรมธรรม์ไปก็ถือว่าความผิดสำเร็จแล้วในการฟอกเงิน เรื่องนี้ปปงควรต้องลงมือทำทันทีด้วยกู้ชื่ออันเสียหายของปปงให้กลับคืนมาขืนยังปล่อยคดีให้เนิ่นช้าเหมือนที่ผ่านมาอาจเข้าข่ายละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ต้องย้ำว่าเรื่องนี้สังคมแอบมองปปงอยู่นะจ๊ะ